นิคันเหนิคะหาระหัง พึงข่มคนที่ควรข่ม ปักคันเหปักคะหาระหัง พึงยกย่องคนที่ควรยกย่องนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาไหว้หลวงพ่อดีบุก หรือ พระติปุกะพุทธมหาสักยมุนีศรีระนาง อันมีความหมายว่าพระพุทธรูปดีบุกองค์ใหญ่เป็นสิริมงคล และเป็นศักดิ์ศรีของเมืองระนองนะครับ หลวงพ่อดีบุกเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หล่อขึ้นเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นพระพุทธรูปที่หล่อจากดีบุกที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยใช้แร่ดีบุกถึง สองพันห้าร้อย กิโลกรัม มีขนาดหน้าตักกว้าง เก้า ฟุต หมายถึงสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ เก้า มีความสูง สี่ เมตร หมายถึงอริยสัจสี่ อริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับ หลวงพ่อดีบุกประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถวัดบ้านหงาว อำเภอเมืองจังหวัด ระนอง วัดนี้อยู่ห่างจากตัวจังหวัดระนองประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร อเสวนาจะพาลนางปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียนาง เอตัมมังคะระมุตตมัง ซึ่งแปลความหมายว่าไม่ให้คบคนพาล ให้คบแต่บัณฑิต จงบูชาบุคคลที่ควรบูชา กิจสามอย่างเป็นมงคล อย่างยิ่งนะครับ นี่นะพระอุโบสถ สองชั้น เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาไหว้หลวงพ่อดีบุก พระประธานภายในพระอุโบสถ หลวงพ่อดีบุกหล่อขึ้นเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นพระพุทธรูป ที่หล่อด้วยดีบุก มีขนาดหน้าตักกว้าง เก้า ฟุต สูง สี่ เมตร ด้านนี้จะเป็น แพ ป่า เมือง ระนองนะครับ เดี๋ยวถ่าย บรรยากาศให้เพื่อนๆดูที่แพปลาเมืองระนองนิดนึงนะครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ